มันโคตรจะสภาพป้ายแดงครับ คันนี้ 29 ไมเลจแท้ๆนะครับ Harley Davidson Heritage Softail 114 นะครับ รถปี 2021 29 ไมเลจเท่านั้น มากับสีแดงหายากด้วยนะครับ Billiard Burgundy โคตรเท่ crash bar จากศูนย์มีให้นะครับ ใหม่ทุกจุดดูครับน็อตเนิร์ดไม่มีแกะออกจากโรงงานแบบไหน ออกจากโรงงานแบบนั้นเลย ใหม่ใหม่ทุกจุดจริงๆ นี่ดูสีถังกันนิดนึงเข้ามาดูใกล้ๆนะครับนี่ Billiard Burgundy นะครับ ออกจะไม่ใช่แดงแจ๊ดนะครับ แดงเลือดนกสวยๆเลย มาดูอีกฝั่งกันครับ ใหม่ใสเนียนไม่แพ้กันนะครับ เดิมๆ แห้งๆ ทุกจุดนะครับ รถระดับ 29 ไมล์นะครับ ใหม่กว่านี้ก็ต้องที่ศูนย์แล้วนะครับ นี่ข้างกระจก warning ยังไม่ได้แกะเลยเพื่อนๆ 29 ไมล์เท่านั้นมา โอเค แล้วเจ้าคันนี้นะครับ สภาพโคตรจะป้ายแดง 799,000 บาทเท่านั้น หากเพื่อนๆถูกใจนะครับ โทรหาแชมป์ได้เลย เบอร์ผมแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ